อืมเอาแล้วกันอีกอืม อันนี้เอฟซีโนทบวิยาพรบุริมศักดิ์อืมร่วมถวายร่วมสร้างมหาเจดีย์เนาะให้ชื่อไผ่ตับชื่องานนำเอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มเหมือนเดิมใช่ไหมยิ้ม
ครับปู่
เออลืมหาไว้แรกเขียนไว้หลายคน
ครับ
นายณัฐพงษ์นางภาวินีชิงเลิกเก้าเกิดชูถูกต้องเนาะ นางสุนิสา นายปัญญา แล้วก็อินทาสิบเก้าบาทนี่สิบเก้าบาทก็เฮ็ดได้
ครับปู่
เด้อ บ่จำเป็นต้องมือเงินแสนเงินล้าน นางพิมนภาโครนหนึ่งพันบาทใช่ไหม เออเฮ็ดได้หมดทุกคนเงินหน่อยเงินหลายอยู่ที่บุญสินทานนะลูกเด้อ
ครับปู่
นางพัชราวดีหนึ่งร้อยเก้าจังเสียได้หมดนางดวงกึกนางวไรพรนึกภา นึกภาสีโตวัน ชีระชัยนาชิชาอืมอ่ะ ให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขขับและหึงแล้วก็รวยทุกทุกคน
สาธุสาธุ
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางนัดดาหนึ่งพันบาท นางช่องอื่นชะย่านั่งวิรัตสรัญญาอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญใจบุญทุกคนยืม
ครับ
งอช้อนชาลิชาอุ่นแสงคารวะองค์ปู่ตาห้าร้อยบาทสะสมทางบุญไปเรื่อยๆนี่นั่งชาลิชา ม่วนอยู่พ่อเสียเปรียบ พ่อช่างมาเลยเอโคไหม โอ้งามเลยงามงามเมื่อคู่ว่าเช่าจะพอเช่าชังเลยไม่ใจเอาโลด อืมสิคูเราดื้อช่างเอาช่างเอาย่ำใจถึงเมื่อคู่ใจ โอ้ยกระใจเขาเยอะเลยลืม
ครับปู่
แต่เมื่อจะคือเอาจะว่ายุ่งเดียวเนี่ย ใจแล้วพ่อคือให้ขึ้นด้วยตัวบาทชื่อบาท
สา สาธุสาธุปู่
มือหัวมือหางจะเหมือนมือคู่กันเลยอืมถึงว่าจะเอาก็ได้เนาะถ้าด้วยขาเนาะ
ครับ เอาบาทกี่บาทได้ที่ปู่
บาทคือบาทเลยหมวด
ครับปู่
ขาเบิ้งแล้วบ่เชื่อ
ครับ
สาธุค่ะ
เอออือนางชาลิขาอืมไม่คู่ดาพออืมคอยพอเลย เอาทุ่มมันถือออกมาให้พอดูอืมม่วนนี่นะ เออเมื่อคู่ว่าขั้นเนี่ยถึงขั้นปูตาเนี่ยถึงปล่อยมาเลยปล่อยออกมาเลยเรียกปูตาบ่มีใครยานหรอกว่า
ครับปู่
เขาบ่อ่านจักมือกี่ปูตาเขาขี้เกียจขึ้นหนัง ก็กระลือกระตึงอันยะว่าฉันว่า อืมเมื่อคู่ว่าขั้นช่างบ่เหมือนกับช่างก็คือขั้นตรวจ ว่าขั้นเด้ม
ครับปู่
อืม เอาจังคืออะไรคือขั้นตรวจมันบ่พอให้เลยพอตัดให้เลยก็ได้อืมให้เรื่องชื่อค่าโดยสาร มาส่งเลยมาส่งด่วนเลย รู้จักไหม เอาท้ายของตัวมันจะไง
ครับปู่
แต่เลขท้ายของตัวนั้นถือเนี่ยยืมแล้วไปหาบอกคนโหลดเลขหกตัว
<laughs>
เชื่อเถอะเชื่อเถอะอืม ใช่ไหมคะอืมเบ้ากันเหมือนกันเด้ งวดนี้พ่อเสียเปรียบนะ แต่ว่างวดหน้าพ่อเสียเปรียบนะอย่าว่ากันนะลูกนะ อืม เขาบ้างเราบ้างไม่เป็นไรนะลูกเนาะ
ครับปู่
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้อืม อีกไม่นานเท่าไหร่ก็ตายจากกันเริ่ม
ครับ
ยืมกันใช่ยืมกันไปแล้วก็ยืมกันมามามือ
ครับปู่
อีนางที่รักที่ขาอืมเอาอย่างนี้ มาคู่ท่าพื้นถูอืมขั้นเนื้อกิน ปล่อยออกมาเลยเรียกผู้ตายไม่อัน ไม่มีอัน เพราะเขาขี้เดียจเมื่อตะกี้นี่เขาซื้อหนึ่งหกหกเก้า เรียบร้อยวิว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 เข้าโรงพยาบาล แน่นอัดงัด อุดรธานีก็ไม่มีเตียงเว้น ขอนแก่นยิ่งเจ็บหนักไม่ใช่ตกหนักนะลูกนะโคราชโอ้ โคราชเขาก็รับเยอะ
ครับปู่
กรุงเทพ ยิ่งไปใหญ่ยิ่งเอ้ยขนาดกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพนะยิ่ง
ครับ
เขาบอกว่าโอ้อยู่กรุงเทพไม่ว่างเตียงไม่ว่างชักเตียงหรือ ส่งไปอุดรธานีด่วน ส่งไปให้โรงพยาบาลปู่ตาดีกว่าว่าท่านเขาว่าเอิ่ม
ครับปู่
พ่อเสียตังโรงพยาบาลปู่ตาบ่ ผู้ใหญ่ตั้งโถเยี่ยม พ่อพ่ออยากรับเยี่ยมเยี่ยม เอาก็คือให้พ่อตั้งค่าดาวอกเกะใช่เยี่ยม
ครับปู่
แม้ว่าถึงมวนไปงานโรงพยาบาลพ่อพ่อเอาเยี่ยม
<laughs>
พ่อไม่อยากเห็นลูกร้านบาดเจ็บ เออเอางวดนี้เอาพ่อสิตั้งเบิกค่าดาวอกเกะปู่ตาเด้อเขียนว่าคาเฟ่ปู่ตาเด้อเด้อ
ครับปู่
เออรับสมัครลูกหลานด่วน งวดเนี่ยเอาผู้ใดบาดเจ็บเอาพ่อจะเยียวยาคือคาเฟ่ปู่ตาไปเลยเนาะ
ครับปู่
คาเฟ่ปู่ตาฉายารับรองว่ามั่นกว่าของบักเสียอื่นแน่นอน เออของบ่คือของบักเสียอื่นมุนอับงับอืมคาเฟ่บักเสียอื่น คาเฟ่หัว คาเฟ่ห้าของบักเสียอื่นคาเฟ่ปู่ตามึงจะมวนไปหนาก็ลืมเด้อ
ครับปู่
แล้วว่ากับบ่ได้กระจอกงอกง่อยปานนั้นดอกอืมเนาะ
ครับ
พ่อจะตั้งคาตาโอ้ยมันคาตายิ่ง คาเฟ่ปูตาบ่คาตาปูเต้ คาตาปูเต้คาเฟ่ปูตา
เลือดไหลไปได้
ข้าตาปูตื้อ ว่าเปิดกันนะมันคือเปิดกันกันคือมันยังมือตื้อมือเปิดกูบอกเรื่อง นั่นคือเดือดคือหนึ่งเรื่องมันเอวเงาคือ
ครับ
คาตาปูตื้อคาเฟ่ปูตา ขายา คาโลเรื่องคาโล
ครับปู
เพราะว่าชุดเดียวยาเรื่อง
ครับ
คาโลก็เรื่อง คาโลไปก่อนก็โม รอดบ่รอดคือม่วนรอด อือยังอือยังสลีขาเบิ่งขาอยู่ พูดมันก็มันงานเลยกับ ข้าเปิดปูกาเปิดกันเนาะเขาเปิดกันคือเนาะคือว่ามันชักไปคือบักคือก่อยค่อยจุกบ่เนาะ รู้กันคือก็เรื่อง
ครับปู
เอาจะคือก็ได้อืมอ่าหามันมันมันก็ก็คือเนาะ แกไม่ได้ว่าปู่ตาคนสีเนี่ยอันนี้อีกละค่าฟืนบาทเรื่อง
ครับปูแน่นรถปู
อืม
เรื่องรับไหวบ่เอา
รับไว้ครับ
เอาพ่อขอถามเรื่องคือรับไหวบ่
รับไว้ครับปู
ต้องบอกกับทีมงานก่อนนะอืมทีมงานบ่ตกลงพ่อกับบ่อนุมัติ
รับไว้ครับปู
รับไหวเจ้าค่ะปู่
รับไหวบ่อีนั่งนอน
เจ้าค่ะปู่
ขอฉันอ่ะ
รับไว้ครับ
ห้ามนาบวมนะ
ครับผม อยู่แล้วครับ
ห้ามตรงนะ
ครับผม
เลี้ยงแตงโม
จ้าปู่
ห้ามนะห้ามนาง้อนะเยี่ยม
ค่ะปู่
ครับ
ห้ามข้างเบ้านะเยี่ยม
ครับปู
ต้องรับแขกให้ได้นะ
ครับ
ค่ะปู่
ต้องว่าม้วนๆนะเยี่ยมนะ
ครับปู
เหี่ยงมันไปใช้ว่าเหี่ยง
เงียนไปเสียค่าน้ำปู
มัน มันบาดเจ็บนะเยี่ยม
ไปจ่ายค่าน้ำ
จ่ายค่าน้ำครับ
มันบาดเจ็บนะ
เพิ่งบาดเจ็บปูไปนอน
เป็นแต่ยึดโตนชาติหรือว่าเขาผีหลอกว่าค่ะ
เฉยบ่เนาะเฉยบ่เนาะมันสัตว์ปูกัน
เรียกว่าถือถือกระโหลกอืมถือกับถือกลับ
กินข้าวก็บ่แซ่บปู่
เคยว่าบนนอนน้ำมึงดอกมึงไปนอนโรดมึงไปนอนวัด
เฉยว่าตัวไปตัวมันเด้อ
เคยว่าไปนอนวัดโรดไปเหี่ยงว่าค่ะ ไอ้รู้ว่ากูตาไปว่าค่ะ ก็มากวนใจกูขอว่าค่ะ โอ้เธอเอ้ยเธอมาเหยียบยำน้ำใจเหี่ยงเธอเนาะเธอ งวดหน้าเนี่ยพ่อเสียค่าเฟื่อว่ะ เออบัดนี้โอ้คือชีวิตตุ๊กตาหลายครับอืม
ครับปู
ตุ๊กตาพ่อหลายคือบัดโอ้
ครับ
ป้า ป้าปูตาพุ่นเด้อคือบัดโอ้มึงหนามึงตาลูกหลานพ่อว่างบ่แล้วนั่งหนักนอน โอ้
ว่างเจ้าค่ะปู่
ใช่ชุดเหี่ยนๆพ่อมาเสียใช่ปะ
ขี้เดียดปู่ก็อดเอา
อืม
มันบ่
ลูกหลานดอกปู่
มันมีจั่งซี้
มาว่าอีเหี่ยนอีนั่งเหี่ยนมันกับ โอ้ฉันหมดต่อเริ่ม
ครับปู
นั่งแต่โม่ก็ว่ามันลูกบอล โอ้จะคือเฮ็ดจังไดเนาะก็เช่าชุดใดมาใช้ให้ลูกหลานเนาะ
เคยแน่นกไอกันวัดชาติปู่
เออเรื่องน้อยคุ้มมือมันไข่แต่บ่ได้ว่าดอกแต่คุ้มมือสิ คุ้มมันเฝ้าหัวเฝ้าฐานอยู่ มันบ่งอมหนีไปไสเลย ดิแอบแปลกอยู่อืม ขั้นพอสิคิดออกกับว่าได้หรืออืม
ค่ะ
จ้าเขียวชุดใช้มาใช้จะถึงงามไหมเรื่องพ่อขึ้นหาอยู่
ครับปู่
เอาไว้นั่นแต่โมกับครูดูครูดูไปอืม คือจังไดพอสิหาช่างว่าองค์ข้าปือพรอืม หันเอาชุดหนึ่งมาอยู่ข้างหน้าเขาคือเขาบ่บ่ว่าอืมคือจังไดหือหอยขา
แล้วแต่ปู่ค่ะ
ตอบช่วยด้วย
ครับผม
เอาจะคือก็ได้เยี่ยม
ครับ
อืม เอาไปไว้แถวหลังขึ้นมาอืม
เอาไว้แถวหลังสิปู่
ได้ไว้แถวหน้าก็คือพ่อคือว่าเขาได้
เอาไว้ทางขั้วปู่
เอาไปล้างจานปู่
อืม
เอาไว้ทางขั้ว
แม่งอีกเป็นนั่งขั้วเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
แต่ถึงมืออีนั่งหนักน้อยอีนั่งขาเหือน อีนั่งแตงโมหอยขังไปผู้คุ้มเชิง
ครับผม
คุ้มมือลูกแถวหลัง
ครับ
อีนั่งกุนว่าร่าเออกระรับหนาได้รู้ดิเนาะ
ครับปู่ ใจได้ครับปู่
อืม มันมือมัดพอ
ครับ
อืมมันมือมัดหนักพอ อีนั่งกุนว่าร่าจะไปฟอกไก่มันเด้อ
ครับ
ปากแตกแบบว่ารู้ตัวมาเริ่ม
ครับปู่
เดี๋ยวพอคัดก่อนอืม อีนางกุณวราอยู่แถวหน้าได้อีนางนัชชาได้ อีนางไอได้เออเอาเด็กน้อยเยี่ยม ขึ้นออกแล้ว
ครับ
ไปหาเอาเท่าเท่าเหี้ยวเหี้ยวเหี้ยวจังไง โอ้ยถึงมาตั้งร้านปูตาข้าเฟืองก็แค่คือร้าน ต้องให้ อีนางนัชชาขานี่พร้อมกับอีนางน้องไอ ต้องให้เป็นผู้รับแขก แมงว่าพื้พื้ผู้ที่เขาว่าเด็กเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
เด็กสิบเก้าเรื่องเด็กสิบเก้าโอ้
เด็กสิบเก้าสิปู่
ผ่านโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพอเขาจะคืนออก เมื่อของดีนึกตัวว่าหูจักเอามาอ่างเรื่องโอ้ เนาะ
ครับปู่
ปล่อยให้คุ้มง่ายง่ายมันข้างหน้าได้จะพ่อเลยพอเขาเรื่อง พอว่าจะคิดพอ ตาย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 นั่งเหียนเออเตรียมตัวเด้อหอยขังไปคุ้มเชิงเด้อ
ครับผม
ไปบอกเขาไปรุ่งหนังขั้ว
ครับ
แล้วมันอยู่ข้างหน้าอืม
ครับ
เออให้คุ้มเล็กหน่อยน่ะออกก่อนมันจังดื้อ ร้านปูตากะที่ได้เปิดเบิกมาตรฐานได้เนาะยิ้มเนาะ
ครับปู่
ถือว่าผ่านอืมเด็กสิบเก้าเอาไว้ข้างหน้า
ครับ
ครับผม
อืมโอเคบ่
โอเคครับ
เออช่วงนั้นแถวหลังไปไปไปเขาก็ทำใจเขาก่อนเด้อนั่งนานเราหาเครียดนะเครียดก็ได้นะหอยช้างคือการทำเครียดนะ
ครับผมครับ
เรื่องพ่อคือสิร่างเขาด้านไหนเขา
หลายแล้วครับปู่
พ่อน่ะคือคือเด็กจังหวัดก่อน ข้าจังกันคือแต่มันก็ออกกันคือเขา อืม วันเด็กเธอมันเปิดน้ำเด็กหน่อยคือมือเก่งใช่
ครับ
เก่งใช่เกียน อืมเป็นอยู่ตรงหน้า เรียกมันย่านจริง
เขียนให้เลยปู่
มันหลบบ่รู้เรื่อง
ครับ
โอ้ยสัมพ่อแม่เรียนพ่อบอกแค่เว้ยเรื่อง กูสิออกหกศูนย์กูบ่ออกหกหนึ่งกูบ่ออกหกสามกูบ่ออกกูฟาดสองหกเอาไปว่าซั่นกูตื้นหางเชียงปูตา
<laughs>
คือลูกบอลนี่เรื่องโอ้ยพอหูจักแล้วขอบกพร่องบาดขึ้น
เรียนบูมาจากบ้านงาน
ว่านี่ว่าให้พลาดคือว่าให้พลาดว่าให้พลาดเรื่องเอาเด็กเด็กอีนั่งไอเจ็บตัวเด้อ
ครับปู ครับ
เด็กสิบเก้าก็คิดได้โอ้ยงวดว่าให้ทำเล็กงวดนี่เอาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเด้อ
ครับปู
เอาเด็กรุ่นอีนั่งนักชาครับอีนั่งไอสิบเก้า
ครับ ครับ
สิบเก้าถือว่าผ่านเพราะยี่สิบผ่านบ่โอ้ยยี่สิบอย่างบ่คือดอกเรื่อง
ครับปู
ขั้นรักหนึ่งเขาเนี่ยพอว่าเมืองนะ
ครับ
รักหนึ่งนี่ใช่เพราะว่าเด็กมันต้องชิบขึ้นมันบ่เรื่อง
ครับปู
แต่ว่าผู้เฒ่ามันรักเก่า <laughs> เพราะแต่มันบ่เหมือนเหมือนกัน
ครับ
อืมเอารักหนึ่งออกไปอืม
เอาหลักหนึ่งเงินบ่ปู
อืมคนฉลาดเนาะ
ครับ
ประเทศชาติเจริญ
เอาเด็กน้อยไว้ข้างหน้าเอาผู้เฒ่าไว้ข้างหลัง
แม่งเยี่ยม
ครับปู
อีนางใช้สาจำไปยังอืมเนาะ
ครับ
อีนางใช้สาให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้งวดหน้าจัดให้ด่วนน้ำอืมเออจำไว้เด้อ
สาธุสาธุปู
ก็คือก็เรื่องมันมือหน้าบอกคือกันอืมอันนี้นางจิราภาหารึงชะช่างร่วมกับคุ้มข้างวงหรือนายกบนางปัทมาวารตี้นางนกตาต้าพร้อมกับเด็กชายอเล็กนางพันนิกาปู่ท่าค่ำเออรวมพระคุ้มข้างบุญเนาะลูกเนาะอ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมอ่านมือเดียวดอกยิ้มแต่ว่ามันเบาโดนคือคืออืม
ครับ ครับ <laughs>
อันนี้บ้านน้อยหอยสังอืมนางสาวธนาท่านวงธนาคารลืม
ครับ
เออพบกับนางสาวชุรีพรนางสาววิจิตรานางสาววิทยานางสาวบุญพบเออร่วมบุญมาผู้ละแค่รอแค่แร่เออแต่มันก็เป็นเงินข้างได้เหมือนเดิมนะยืมนะ
ครับปู
เออรวมหน้ารวมหลังรวมหลังแล้วก็รวมหน้าได้เก้าสิบห้าพอดีได้เก้าสิบห้าคืองานเขาบอกเขาบอกห้อยครั้งดังมือ
ครับผม
เก้าหาพอดี
ครับ สาธุครับ
เฉพาะมือนี่นะ
ครับผม
เก้าหาก็ยืม
ครับ
ป้าได้คือได้เสียจังว่าไหนได้เก้าสิบห้าบาทมึงดูเรื่อง
ครับปู
งาเปิดหรือเนาะ
ครับ
ครับผม
เก้าสิบห้าครับมาสั่งมหาเกิดอยู่สำเร็จอืมดีมากเลยดีมาก
สาธุครับ
อ้าวให้ทีมงานห้อยสังดังเหมือนกระเดินกระเดินโชคมันรำด้วยทุกคนเด้อลูกเด้อ
ครับ
อันนี้นางประมวลชัยชนะถวายองค์ปู่สี่ร้อยบาทขอสะสมทางบุญผ่านคือผ่านเสียงทางมือคู่มาอามือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญนะอืม อันนี้นางรัญญาพลนิกรคารวะอีกพ่อเออให้นางรัญญามือโขกมือดับมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญบ่เขาขึ้นกับหอยถังบ่มือ ใครคือเขาน้ำเขาเก่าน้ำเขาจะชิบเกตบาทเด้อลูกเด้อ อืมเอาลูกขึ้นชิบเกตบาทก็ได้แล้วอืมนางรัญญา
สาธุค่ะ
แล้ว อันนี้ นายชีจุธาเนาะเออรวมทางบุญครับเมื่อคู่เอาจากคุ้มทางบุญไปมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือหือแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ อรุณโรจน์นาคิงหอยช้างดังแบบเพราะจากคุ้มข้างบุญข้างมหาเจดีย์ชีระเล็กจะน้อยได้กิ๊บกิ๊บแก๊บแก๊บได้พ่อรอแล้วก็ได้แค่เร่
ครับผม
เออได้พอได้ช่างเนาะ
ครับ
อาหอยช้างดังแบบวันนี้พ่อก็จะให้รางวัลทักสิบเก้าบาทเนาะลูกนะ
ครับ สาธุครับ
อ่าเอาไปสิบเก้าบาทก็พอกินเมื่อมือเมื่อเว้นกับว่าเมื่อกับสิบเก้านะเด้อ
ครับ
สาธุ
อืม
สาธุ
สาธุปู
นะ
ครับ
แค่มือว่านก็ยังบ่หมดเลย
ครับ
อันนี้แตงโมกับคารวะองค์ปู่เจ้าค่ะ
จ้ะปู่
คุณปู่ขาปู่ทำไมถึงทารุณหุ่นหนูเออหนูมันเกิดมาเป็นอย่างนี้มันเป็นคู่ลูกตั้งแต่อีแม่คลอดมาอืมอีพ่อจะต่อขาให้หนูยังไง โอ้นายหนูแต่งไร
<laughs>
หนูแต่งแต่คือพ่อเออจะหนูโม่ง วันนี้เพื่อนคือดอกยืม
ครับ
เออหนูแต่งแล้วยืม
ครับปู
หาคุณมันจะได้เง่าขึ้น
สาธุจ้ะปู่
เออยังแต่งโม่งมันอ้วนพวกแบบนี้เปลี่ยนเป็นน้องแต่งนะลูกเด้อ
จ้ะปู่
เออขอให้ลูกน้องแต่งนะลูกนะอืมให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาวันนี้อยากจะซื้อชุดใหม่อีพ่อว่ามันมนคู่ลูกเออเอาใจคือไปซื้อจักชิบเก็ตเด้อซื้อชิบเก็ตบาทเด้อไอ้เด้อผ้า
จ้ะปู่
ครับ
ผ้าอีนั่งแต่งไปคือชุดใหม่ซะเด้อ
จ้ะปู่
เอออย่าให้มันง่วงหลายอืม
ยิ้มจ้ะปู่
คารวะปูครับ
นั่น เออยืมขอกราบคารวะสะสมทางบุญเออเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลต่อยอดยืมต่อยอดทุกทายยืม
ครับปู
ต่อยอดมาสิบเก้าบาทเนาะ
ครับ
เออถามว่ายืมกับมือโขกมือดาบมือรู้โชคกระไดโอ้เต่าบ่ทันหอดวางแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขียนให้มันถือเขียนของน่ะ
ครับปู ครับปูก็ยังบ่ถือบ่ปู
ยืมแค่ชิปเจ็ดกับชิปเจ็ดน่ะเขียนเป็นว่าชิปเจ็ดกับชิปเจ็ดน่ะ
สิบเจ็ดกับสิบเจ็ด
เขียนมือนี่น่ะเขียนชิปเจ็ดกับชิปเจ็ด
ครับปู
ถามว่าเด็กผู้ตาปล่อยไปงั้งอืมว่าท่านปล่อย
<laughs>